สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ใน unit ที่ 1 นะครับ เรื่อง You and me นะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ นักเรียนจะต้องทราบถึงวัตถุประสงค์การเรียนรู้ก่อนครับ คือนักเรียนสามารถกล่าวคำทักทายเพื่อนๆนะครับ เป็นประโยคภาษาอังกฤษได้นั่นเอง ต่อกันเลยครับ คราวนี้มาดูความหมายของการกล่าวคำทักทายนะครับ ในคำแรกก็คือคำว่า hi hi แปลว่าสวัสดีนะครับ เป็นคำกล่าวสั้นๆ ที่ใช้ทักทายคนสนิทเป็นต้นครับ ส่วนคำที่สองคือคำว่า hello hello ก็แปลว่าสวัสดีเหมือนกัน คำที่สามก็คือคำว่า greeting ก็แปลว่าสวัสดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกกันเลยนะครับ พูดตาม อันนี้นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะพูดก่อน แล้วนักเรียนฝึกพูดตามคุณครูนะครับ เริ่มจากซ้ายไปขวานะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ Hi Tom. Hi Jane. นักเรียนฝึกพูดนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อเลยนะครับ ต่อมาครับ Hi Pat. พูดตามคุณครูนะครับ Hi Pat. Hi Tim. พูดตามครูนะครับ Hi Tim. เยี่ยมยอดมากครับ อันนี้นะครับจะเป็นการทักทายระหว่างคุณครูกับนักเรียน เราก็จะใช้คำว่า hello นะครับ คุณครูจะพูดว่า hello Ann พูดตามนะครับ hello Ann คราวนี้เด็กผู้หญิงก็จะพูดว่า hello teacher พูดตามครูนะครับ hello teacher โอเคครับ ไปกันต่อเลยอันนี้นะครับก็จะเป็นการฝึกพูดโดยการใช้คำว่า hello และก็การแนะนำตนเองนะครับ จากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ Hello I am Jack. พูดตามครูนะครับ Hello I am Jack.
ต่อมาผู้หญิงก็จะพูดว่า Hello I am Joy พูดตามคุณครูนะครับ Hello I am Joy ครับผู้ชายเขาก็จะพูดว่า Hello I am Jack ก็แปลว่า สวัสดี ฉันชื่อแจ็ค ผู้หญิงก็จะพูดว่า Hello I am Joy ก็แปลว่า สวัสดี ฉันชื่อจอยรูปต่อไปเลยนะครับ เมื่อเรากล่าวคำทักทายกันเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการลาเหมือนกัน ก็คือการกล่าวคำลานะครับ ผู้ชายก็จะพูดว่า Goodbye Joy พูดตามนะครับ Goodbye Joy ต่อไปเป็นผู้หญิงครับ Goodbye Jack พูดตามนะครับ พูด Goodbye Jack อันนี้ต่อเลยนะครับ อันนี้จะเป็นการจับคู่สนทนากันนะครับ โดยเป็นการกล่าวคำทักทายและแนะนำตนเอง บวกกับการกล่าวคำลานะครับ เริ่มจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนะครับ ผู้ชายก็จะพูดว่า Hello I am สมศักดิ์ พูดตามครูนะครับ Hello I am สมศักดิ์ ต่อไปผู้หญิงก็จะพูดว่า Hello I am Mali พูดตามนะครับ Hello I am Mali ต่อไปสมศักดิ์ก็จะพูดว่า Bye Mali พูดตามนะครับ Bye Mali ผู้หญิงก็จะพูดว่า Goodbye สมศักดิ์ พูดตามนะครับ Goodbye สมศักดิ์ต่อเลย อันนี้นะครับก็จะเป็นการจับคู่สนทนาเหมือนกัน แต่คราวนี้ให้นักเรียนใส่ชื่อเพื่อนนะครับ หรือจะใส่ชื่อคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะครับอย่างเช่นตัวอย่างนะครับผู้ชายนะครับ ชื่อบอมครับผู้หญิงครับชื่อวิคุณครูจะพูดว่า Hello I am Bomb ผู้หญิงก็จะพูดว่า Hello I am วิพอบอมพูดเสร็จบอมก็จะกล่าวคำลาเหมือนเดิม ก็จะบอกว่า Goodbye วิ วิก็จะพูดว่า Goodbye บอม เห็นไหมครับ เป็นการกล่าวคำบทสนทนาง่าย ๆนะครับ เป็นการกล่าวคำสวัสดี กล่าวคำทักทาย แนะนำตัว บวกกับการจากลานิดนึงนะครับ อันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ให้นักเรียนทำเป็นการบ้านในการทักทายเพื่อนๆ หรือคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ครับ บวกกับการกล่าวคำลานะครับ ยังไงวันนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เราจะมาพบกันใหม่ตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับผม